4 พฤติกรรมที่อาจทำร้ายไตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ไตนะคะก็เป็นอวัยวะที่จำเป็นมากๆสำหรับร่างกายของเรา ซึ่งมีหน้าที่หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปแบบปัสสาวะ การปรับสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย ซึ่งถ้าหากไตเสื่อม ไตวาย หรือว่าไตพังนะคะ ก็จะส่งผลต่อร่างกายหลายอย่างเลยค่ะ และโอกาสที่จะฟื้นฟูไตให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่ก็คือยากมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องดูแลทนุถนอมไตของเราให้ดีนะคะ ใครที่มี 4 พฤติกรรมนี้นะคะ บางทีอาจจะทำร้ายไตของเราก็ได้ค่ะ 1. ออกกำลังกายหักโหมเกินไป นี่ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ไตวาย หรือว่าไตเสื่อมได้อย่างกระทันหันค่ะ เคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะ ที่บางคนไปวิ่งมาราธอนแบบนี้ค่ะ แล้วอยู่ๆนะคะ ก็หมดสติเสียชีวิตค่ะ โดยเฉพาะไปวิ่งช่วงที่อากาศร้อนจัดนะคะ ถ้าหากร่างกายระบายเหงื่อออกมาไม่ทัน อุณหภูมิในร่างกายของเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิน 40 องศา ก็จะส่งผลให้เกิดโรคฮีทสโตรกค่ะ หรือว่าลมแดดได้นะคะ ก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดไตวายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงไม่ควรออกกำลังกายในที่อากาศร้อนจัดนะคะ และที่สำคัญหลังจากออกกำลังกายต้องดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ 2. ทานยาแก้ปวดค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม NSAID เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน หรือยาคลายกล้ามเนื้ออย่างเช่นไดโคลฟีแนคค่ะ ซึ่งยากลุ่มนี้นะคะ ถ้าทานนานๆเกิน 1-2 สัปดาห์นะคะ ก็มีโอกาสทำให้ไตเสื่อมหรือว่าไตวายได้ค่ะ 3. ดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ หลายคนเลยนะคะ ลืมที่จะดื่มน้ำในระหว่างวันค่ะ เพราะว่าอาจจะยุ่งเกี่ยวกับการทำงาน จนลืมที่จะดื่มน้ำ ซึ่งถ้าปล่อยให้ร่างกายดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือว่าขาดน้ำบ่อยๆ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะไตวายไตเสื่อมได้ค่ะ 4. กินอาหารรสจัดเกินไปค่ะ อย่างเช่น หวานจัด เค็มจัด หรือพวกอาหารแปรรูปนะคะ หรือซดพวกน้ำซุปค่ะ เพราะว่าก็จะส่งผลให้ไตเสื่อม ไตทำงานหนักได้นะคะ เพราะว่าได้รับโซเดียมเยอะเกินไปค่ะ และที่สำคัญคือไม่ควรทานน้ำตาลเกินวันละ 6 ช้อนชาค่ะ